คำถามนี้คือจะเจอบ่อยมาก ผมแข็งไหมหลังจากที่จับลอน จริงๆ เราทำคลิปตอบในกรณีนี้ค่อนข้างค่อนข้างหลายคลิปแล้วแต่ว่า คือพอถามเข้ามาแล้วก็อยากจะตอบแต่มันตอบเป็นข้อความไม่ได้อะมันมันมันอธิบายไม่หมด คือจะบอกว่าอย่างนี้ ไม่ว่าผลิตภัณฑ์จับลอนหรือผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะ เวลาที่เราใส่ลงไปในเส้นผมตอนที่ผมเปียก พอเราเป่าผมปุ๊บเสร็จปุ๊บให้ผมแห้งอ่ะ มันจะเกิดการเซตตัว คือมันจะเกาะกันเป็นกลุ่มเกาะกันเป็นลอน แล้วก็มีลักษณะเหมือนผมที่แบบว่าเหมือนผมยังไม่แห้งเหมือนผมเปียก อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆของการใช้ผลิตภัณฑ์จับลอนหรือผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผม ทุกแบบทุกยี่ห้อ เป็นแบบนี้หมด วิธีการง่ายๆเลยเราแค่ใช้มือเปล่าขยำหลังจากที่ผมแห้งสนิทแล้วนะ คืออันนี้มันเป็นข้อดีของผลิตภัณฑ์จับลอนด้วยซ้ำที่สามารถเซตลอนผมของเราให้เหมือนลอนผมตอนที่ผมเปียกได้ ไม่ได้เรียกว่าผมแข็งสำหรับเรานะ ถ้าผมแข็งสำหรับเราคือใส่เข้าไปแล้วผมมีความสากมีความกระด้างอันนั้นคือผมแข็ง แต่ผมเกาะตัวกันเป็นลอน พอมันแห้งปุ๊บแล้วมันมีความแข็งอันนั้นคือเรื่องปกติเลยค่ะใช้แค่มือเปล่าขยำได้เลย แล้วก็จะได้ลอนผมที่มันมีความเป็นผมเรียงเส้นแบบนี้